โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำเจ้า เกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกม NFT นะครับ Play to Earn ด้วย แล้วก็ ซึ่งสามารถเล่นได้นะครับใน App Store นะครับ หรือว่า Google Play นะครับผมสามารถเล่นในคอมก็ได้นะ จะเป็นเจ้าตัว Ninneko นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมเกี่ยวกับ เจ้าตัวละคร สุดน่ารักนะครับ ก็จะ เป็นเกมแนว เรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 25 มกราปี 22 นะครับ ก็ปีนี้แหละ ก็คือ มันเปิดให้ เปิดเข้าลองเล่นนะครับ เป็นเกมเพลย์นะครับ เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่ง เจ้าเกมนี้นะครับ มีระบบการผสมพันธุ์นะครับ มีระบบผสมพันธุ์แล้วก็เอามา ขายนะครับใน Marketplace ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Marketplace กันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวต้องล็อกอินกัน นี่นะครับ เป็นหน้าตาของ Marketplace นะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัวละครนะครับ ที่เขาเอามาขายเนี่ยก็จะ ใช้นะครับเป็น Binance นะครับ ก็คือมันทำงานอยู่บนระบบ Binance Smart Chain นะครับ เราจำเป็นจะต้อง เชื่อมต่อนะครับ เป็นกระเป๋านะครับ ผมเลือกเป็น MetaMask นะครับ แล้วก็กดเซ็นชื่อไป เรียบร้อยครับ เจ้า Ninneko นะครับเราจำเป็นจะต้อง ไปที่ Account นะครับ เพื่อไป Set up email นะครับ ก็คือไป Set up email มันจะมีบอกตรงนี้นะครับ ให้ Set up email ก็ไป Set up ให้เรียบร้อยครับ ไปยืนยันให้เรียบร้อย แล้วก็จะเอาอีเมลเนี้ยเข้าไปเล่นเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้หลังคลิปเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญของ Ninneko นะครับ เหรียญของ Ninneko สักครู่นะครับ เหรียญของ Ninneko นะครับ โอเค เหรียญของ Ninneko นะครับ อันนี้เลย มี supply นะครับอยู่ 200 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ Ninneko นะครับ มีตอนนี้มีราคาอยู่ 4.16 บาทนะครับผม ราคาก็จะประมาณนี้ มันก็จะตกมาเรื่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็คงจะขึ้นไปอีกนั่นแหละครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญ Ninneko นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งครับสำคัญมากเลย คือเหรียญที่เอาไว้ซื้อขายในเกมนะครับ เหรียญที่เอาไว้แบบหมุน spin เอาไว้อัพตัวละคร เอาไว้ต่างๆ นานาไว้ผสมพันธุ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเหรียญตัวนี้นะครับ เป็น Ninneko Mata นะครับ เหรียญนี้มีราคา 0.4 บาทนะครับ คุณค่าแต่ แก่การ stake มากครับ เพราะมันราคาถูกมากๆ ก็ควรจะรีบ stake ไว้นะครับ เพราะว่าราคายังไม่สูงมากก่อนที่ราคาจะสูงกว่านี้นะครับผม เหรียญนี้นะครับก็จะเอาไว้ใช้ ในเกมนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเข้าไปในเกม ไปดูเลยดีกว่าว่าเจ้า Ninneko นะครับมี gameplay เป็นยังไงนะครับโอเค เมื่อเรา login อีเมลหรือว่าไป Verify อีเมลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาอีเมลนั้นนะครับ มาใส่นี้ครับ แล้วกด Login ครับ กด Login นะครับ มันก็จะขึ้นว่า Welcome to Ninneko World นะครับ ก็กดออกไป แล้วก็กด Enter ครับ เพื่อเข้าเล่นนะครับ ซึ่ง ผมได้เข้าไปเล่น จนมันไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ ก็คือนี่นะครับ เวลมันจะมีตัวละครมาให้ 3 ตัวครับ ก็จะเป็น Ninneko เนโกะ1เนโกะ2เนโกะ3นะครับ โอเค แล้วก็จะมี quest ให้นะครับ ผมกดออกก่อน นี่นะครับก็จะเป็น เงินในเกมนะครับ ไม่มีค่าทางการตลาดนะครับ มีเอาไว้อัพเวลอย่างเดียวนะครับ ส่วน อันนี้นะครับก็จะเป็นอย่างที่บอกครับเป็นเหรียญ Mata นะครับ เอาไว้ ใช้ทำอย่างอื่นครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องมารับก่อน โอเค อันนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น shop นะครับ ก็ นี่นะครับเราต้องใช้เหรียญ Mata นะครับทั้งนั้นเลย ซึ่ง เจ้าปลาตัวนี้นะครับสำคัญนะครับถ้าเราไม่มีเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถผ่านด่านนั้นได้นะครับ เพราะมันเอาไว้อัพเวลนะครับผม ส่วน Ninneko นะครับก็คือตัวละครของเราที่มีนะครับ เราสามารถไปซื้อใน Marketplace นะครับ แล้วก็กดมากดrefresh นะครับ ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่มีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็กระเป๋านะครับ ก็จะเป็นของที่เรา drop ออกมาได้นะครับ ก็จะเป็น equipment นะครับ ก็ เอาไว้ใส่กับตัวละครนะครับ เพื่อแบบเพิ่ม ability นะครับ การโจมตี การป้องกันอะไรต่างๆนานานะครับผม ส่วนนี้ครับก็จะเป็น lucky spin ครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าอันนี้ใช้เหรียญ Mata นะครับ 100 ครับ สามารถ หมุนได้ 1 ครั้งนะครับ ก็คือ นี่นะครับ 100 เนี่ย ถ้าจะไม่คุ้มนะครับ หรือว่าเกลือเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับผม 1,020 หรือว่า 75 50 หรือว่า 500 นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเกลือนะครับ แต่ปลาสีม่วงนี่ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะ มันสำคัญอยู่ ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็น จะได้ 1% นะครับของ Mata ครับ Mata Treasure หรือว่าเป็นขุมทรัพย์ Mata นะครับ Mata Treasure ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ 1% ของ 42,686 นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ก็ลองคำนวณดู อันนี้นะครับก็จะเป็น 100% นะครับ Mata Treasure นะครับ ก็จะได้ 100% นะครับ ได้ 40,000 Mata นะครับ ส่วนในนี้ครับ ก็จะได้เป็น 50 Mata นะครับ หรือเป็น 50% นะครับ ของเจ้า 42,000 ตัวนี้นะครับผม ก็ อันนี้เมื่อราคามัน 4.8 บาทใช่ไหมครับ ก็เอามาคูณ100เนี่ยก็จะเป็น เท่าไหร่นะ 50 บาทหรือเปล่านะจำผมไม่รู้นะครับ 50 บาทเนี่ยหมุนได้ 1 รอบนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไร นะครับผม ซึ่งเรื่องผสมพันธุ์เนี่ยผมยังไปไม่ถึงนะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะมีแบบ มี Magic Tree นะครับ มี Arena ครับ ที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเพราะว่าผมต้องผ่าน ด่าน stage 3-8 นะครับ อันนี้จะเป็น stage 4-3 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ stage 3-8 นะครับ ซึ่งผมยังเล่นไม่ผ่านนะ เพราะว่า มันต้องชนะให้ได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ชนะสักทีนะครับ แล้วก็ลองมากดที่ Battle กันนะครับผมว่า gameplay เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ Gameplay มันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแนวอะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถเลือกตัวนะครับ ไปจัดได้ครับเอาหายไปไหนวะ อ๋อโอเคครับ นี่นะครับ กดตรงลูกศรนี้ก็จะเห็นนะครับ โอเค โอเค เรากดติ๊กมาปุ๊บเราสามารถย้ายที่ได้ครับ ตำแหน่งที่เราต้องการเลย นี่นะครับ เราต้องเอาตัวละครของเรานะครับ ไปตีกับพวก monster ฝั่งนั้นนะครับ ให้ชนะนะครับผม โอเค เรามาดูกันครับ เริ่มเกมนะครับ เราสามารถกดคูณ 2 ได้นะ ซึ่งผมด่านนี้นะผมยังไม่เคยแพ้เลย เอ้ย ผมยังไม่เคยชนะเลยนะครับ ขออภัย เอฟเฟกก็อลังการนะครับ skill สวยงามนะครับผม ลื่นนะครับ สามารถโหลดได้ทั้งใน App Store นะครับ Play Store นะครับ แล้วก็โหลดใน PC ก็ได้นะครับผม ซึ่งเนี่ยเป็นตัวแบบเป็นด่านที่โหดมากๆเลยผมไม่ชนะสักทีนะครับ ผมเลยไม่ได้ ไปเข้า arena สักทีนะครับ ซึ่ง arena เนี่ย อาจจะ ได้ Mata กลับมาก็ได้นะครับ เจ้าเหรียญ Mata นะครับ แต่ว่าผม ยังไม่ชนะเลยนะครับ ผมก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ แพ้แล้วครับ ซึ่งนะครับ อันนี้บอกว่า please นะครับ strengthen นะครับ your Ninneko นะครับ ก็คือเนี่ยให้เรานะครับไปหาตัวละครมาเพิ่มนะครับ วิธีการหาตัวละครมาเพิ่มเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมาเข้าเพิ่มทีมนะครับ แล้วไปตีเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเราจะได้ปลดล็อกเจ้า Arena นะครับ แล้วก็ Magic Tree นะครับผม สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ผมก็ไปสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าเล่นมาถึงช่วงด่าน 3-7 เนี่ย ก็คือเราจะตันอยู่แค่ช่วงนี้ครับ เราจำเป็นจะต้อง เข้าไปอุดหนุนนะครับ ไปซื้อเจ้า Ninneko เข้ามาร่วมทีมนะครับ แล้วก็ผ่านด่านนะครับ ไปปลดล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็ไปเก็บเหรียญ Mata นะครับสำหรับ การแนะนำรอบนี้นะครับ ก็ เกิดข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าติดขัดตรงไหนใช้คำศัพท์ผิดยังไง ผมก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตอะไรมายังไง ผมจะมาอัปเดตให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ